สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาที่สวน เกษตรพึ่งตนเองของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ทำการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าหรือสวนหรือ ผักกะเพราที่มันหมดอายุแล้วครับหรือ นี่ครับดูสภาพ อันนี้จะมาเด็ด ตัดยอดนะครับ ตัดยอดฟักทองไปแจก เพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ก็เพื่อนบ้านเขาก็มาตัดหญ้าให้นะครับ ตัดหญ้าไปเลี้ยงวัว ดีได้โอกาสดูพืชผัก มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราตัดยอด ยอดฟักทองนะครับ แจกชาวบ้าน แจกเพื่อนบ้านกันนะครับ อันนี้กินได้นะครับฟักทองอร่อยดี อันนี้ก็ได้ เยอะแล้วครับได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับฝักยอดฟักทอง ยอดอ่อนๆครับ ไปต้มไปนึ่ง ได้หมดครับนี่แตงโม แตงโมนี้ยังไม่แก่นะครับโดนใบเลื่อยตัดหญ้าเขา สำรวจพืชผักกันหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงครับช่วงนี้ นี่ต้นนี้แมงกินแล้วครับ อันนี้ต้น แคนตาลูปครับแคนตาลูป ไม่มียาก็โดนแมงกินไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้กินไป อันนี้ก็จะตัดยอด จะรื้อใหม่รื้อใหม่ลงใหม่ครับ มาดูต้นทุเรียนครับต้นทุเรียนปล่อยทิ้งเลยครับ แต่เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ อันนี้ทุเรียน นี่ครับยอดแตกแล้ว มีโอกาสรอดนะครับทุเรียน ปล่อยกะให้ตายไม่ตายนะครับ แตกยอดมาใหม่เฉยเลยนะครับ ต้นกล้วยกำลังงามครับ นี่มะเขือลายยักษ์เขือลายใหญ่นะครับ ติดลูกครับ เดี๋ยวก็จะได้เก็บกินแล้วครับช่วงนี้วัวไม่มี ไม่มีมานะครับไม่มากวน นี่ มะละกอ อันนี้ถั่วครับ ถั่ว ถั่วอะไรนะครับ น่าจะเป็นถั่วพวกถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วเขียวประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะหว่านไปหลายถั่ว นาหยอดไม่ได้ผลนะครับ นาหยอด ข้าวไม่ขึ้นครับ สงสัยหยอดลึกเกินไปเดี๋ยวจะทำใหม่ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ทำยังทันนะครับ นี่นะครับ ไม่ขึ้นครับ ขึ้นแต่หญ้าครับ เดี๋ยวจะทำใหม่ครับ ตอนนี้ทำยังทันอยู่นะครับ เพราะแถวนี้เขายังไม่หว่านกัน เดี๋ยวจะแก้ แก้ แก้ใหม่ครับ สวนก็ยังไม่มีอะไร มากนะครับ ช่วงนี้ลุยแต่ไก่ครับ ช่วงนี้ติดภารกิจเลี้ยงไก่ สวนก็แวะมาดูบ้างไม่ดูบ้างครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้รดน้ำครับ ใบกะเพรากำลังงามครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ เจี๊ยบเขียว อันนี้ใครอยากได้เมล็ด เดี๋ยวถ้ามีเยอะแจกฟรีนะครับ เมล็ดกระเจี๊ยบเขียว เอาไว้แจกนะครับ อันนี้ ต้นพริกนะครับ ต้นกล้วย แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนก็จะรื้อ รื้อใหม่ครับ จะรื้อพวกนี้ใหม่ แล้วลงพืชใหม่ ตรงนี้ยังไม่มี พืชระยะสั้นเท่าไหร่ครับ จะลงใหม่ ไปดูนาบาน นาหยอดครับ นาหยอดไม่ขึ้นนะครับ มันลึก อันนี้ หว่านไว้ซ่อมนะครับ หว่านที่หลังก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ อันนี้หว่านไว้ อาทิตย์เดียวจะขึ้นประมาณนี้ครับ อาทิตย์เดียว ส่วนนาหยอดนี่ สงสัยหยอดลึกแล้วก็ดิน ดินมันแน่นนะครับ มันไม่ขึ้น มันที่ยากขึ้น เดี๋ยวแก้ใหม่ครับ ต้องใช้หยอดลึกเกินไปนะครับ ก็มือใหม่ประมาณนี้ครับ ไม่ขึ้น ใช่ไหมอันนี้เป็น สระแถวนี้ดินทรายสระมันจะพังนะครับ ก็มีเวลาก็จะขุดลงไปอีกครับ แต่ปีนี้ก็ไม่ได้ขุดแล้วครับ เพราะว่า ปล่อยอย่างนี้ก่อนครับ น้ำมาค่อยเอาปลามาปล่อยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปตัดยอดฟักทองต่อนะครับ เอาโดยรวมก็ประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราแวะดูนี้ก่อนแป๊บนึงครับ อันนี้ต้น ฝรั่งที่ย้ายมาจากฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวที่ตอนไว้ที่บ้านยัง ยังไม่เกิดรากนะครับ อันนี้ไว้ฝั่งนู้นโดนไฟไหม้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวน ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวจะ อัปเดตให้ลงต่อไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ